ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูต้อมนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ใน EP ที่ 3 นะครับ EP นี้นะครับเราจะพูดถึงในเรื่องของรูปแบบและแนวคิดในงานทัศนะนะครับ ก็คือมาจริงๆ เนื้อหานี้ครูพูดไปใน EP ที่ 2 แล้วนะครับ วันนี้ก็คือจะมาสรุปนะองค์รวมแล้วก็มอบหมายภาระงานให้นักเรียนนะครับ ขออนุญาต ใช้ ปากกาในข้อความสักครู่ นะครับในหน่วย EP นี้ EP ที่ 3 นะครับ เราก็จะจบกันในหน่วยการเรียนรู้ ที่ 1 รูปแบบและแนวคิดในงานทัศนศิลป์นะครับ นักเรียนจะต้องอภิปรายเกี่ยวกับทัศนธาตุในด้านของรูปแบบและแนวคิดของงานทัศนศิลป์ได้นะครับ นี่ก็คือผังสาระการเรียนรู้นะครับนะรูปแบบและแนวคิดนะครับในงานทัศนศิลป์มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 อย่างนะครับ ก็คือเรื่องของการจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับน้ำหนัก เกี่ยวกับสี พื้นผิวแล้วก็นะการจัดองค์ประกอบแบบ ครับทีนี้นะครับเดี๋ยวครูจะทบทวนให้นักเรียน นะครับเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ แบบที่1นะครับการจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับเส้นคืออะไรก็คือ การใช้เส้นในลักษณะต่างๆนะครับ เอามาประกอบกันเอามารวมกันนะทำให้เกิดเป็นความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งมันจะแสดงถึงอารมณ์ความรู้สึกนะก็อารมณ์ในลักษณะต่างๆนะครับ เช่นภาพนี้ นะครับดูนักเรียนดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็คือการจัด องค์ประกอบเกี่ยวกับเส้นนะเดี๋ยวงานวันนี้นะครับครูบอกก่อนว่าครูจะให้ภาพนักเรียนมาทั้งหมด 3 ภาพนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยอธิบายว่า ภาพนี้นะครับใช้หลักในการจัดองค์ประกอบ แบบนี้แล้วก็ใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอธิบายนะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ยากเดี๋ยวครูจะ มีตัวอย่างให้ดูนะครับเช่นภาพนี้คือการจัดองค์ประกอบที่เกี่ยวกับเส้นนะครับ เกี่ยวกับนะก็คือ เนี่ยศิลปินนะครับก็นะสร้างสรรค์ ผลงานนี้ออกมาโดยใช้หลักการจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับเส้นนะครับ ก็คือจาก การสังเกตธรรมชาตินะรอบตัวสังเกตธรรมชาติ สินค้านะครับในบึงเนี่ยนะที่มันจะเฉียงนะเฉียงอยู่นะครับเนี่ยมันจะโค้งเฉียงตามอะไรตามแรงลมนะมันจะโอนเอ็นไปมานะครับ ก็คือแสดงถึงความเคลื่อนไหวนะครับเล็ก น้อย นะครับนี่ก็คือตัวอย่างหรือถ้าไม่ชัดเจนดูภาพนี้ นักเรียนลองเดาสิ ก็คือเรื่องของการใช้เส้นเห็นไหมครับมีแต่เส้นเนี่ยมีแต่เส้นเลยง่ายเลยนะครับ ก็คือเรื่องของนักเรียนลองดูภาพนี้นัก เรียนที่ว่าเรือที่มันอยู่ในทะเลเนี่ยเขากำลังประสบพบเจออะไรอยู่ณเวลาเนี้ยที่วาดมาใช่ไหมลมพายุใช่ไหมครับเห็นไหมว่าเรือเนี่ย นะมันมีคลื่นมีอะไรในทะเลเห็นไหมครับนะนี่ก็คือตัวอย่าง นะครับต่อไป ประเภท ที่สองเรื่องของการจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับน้ำหนักก็คือการจัดองค์ประกอบนะเกี่ยวกับน้ำหนักเนี่ยที่ให้เหมาะสมก็จะ ส่งผลให้เกิดระยะ ความตื้นลึกของภาพความเข้มนะของภาพเกิด ทำให้เงาความสวยงามความสมจริงแล้วก็ดูมีมิติเห็นไหมครับเนี่ย ใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่น้ำหนักให้มันเข้มนะครับมันก็จะเกิดเป็นเหมือนแสงและเงานะจากภาพแสงมาจากทางไหนครับนี่แสงมาจากทางนี้ เนี่ยเห็นไหมครับข้างบนจะขาวก็โดนแสงส่วนข้างล่างเห็นป่ะมันก็จะเป็นเงาทอดลงไป เนี่ยนะครับนะนี่คือหลักในการใช้น้ำหนักนะครับ ต่อไปนี่เหมือนกัน นะครับนี่เหมือนกันนะ ทำให้เห็นป่ะ นะครับดูภาพแล้วดูเหมือนมีมิติมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็คือการจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับสีนะสีก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะสื่อเรื่องราวหรืออารมณ์ได้เด่นชัดที่สุดนะครับการเลือกสีที่เหมาะสมก็จะทำให้ภาพดูมีความชัดเจนสีมันก็จะแบ่งเป็นสีโทนร้อนสีโทนเย็นใช่ไหมแต่ภาพนี้ก็คือการใช้โทนร้อนและโทนเย็นมาผสมกัน นะครับเป็นการใช้สีวรรณะร่วมนะครับนักเรียนมองเห็นเป็นภาพอะไร ก็จินตนาการของนักเรียนนะครับศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีคำว่าสวยหรือไม่สวยนะอยู่ที่มุมมองของบุคคลนะต่อไป นะครับคือเรื่องของการจัดองค์ประกอบที่เกี่ยวกับ พื้นนะก็คือการจัดวางพื้นผิวในผลงานศิลปะที่หลากหลายนะจะให้ความรู้สึกที่ต่างกันอย่างเช่นภาพนี้นะครับไม่ได้เป็นการวาดหรือระบายสีแต่ใดๆนะครับศิลปินเนี่ยนะใช้วัสดุต่างๆนะ ที่มีลักษณะต่างๆไม่ว่าเป็นพื้นผิวที่ครูสอนมีอะไรบ้างเรียบขรุขระอะไรอะนูนมันผิวหยาบ ผิวด้านอะไรแบบนี้นะครับนี่เขาก็ใช้พวกดอกไม้แห้งเศษไม้นะกาบหมากกาบ ไม้เศษใบหญ้าแห้งเนี่ยนะมาตัดให้มันได้รูปทรงแล้วก็ทำการปะติดลงไปให้เกิดเป็นผลงานศิลปะหรือผลงานทัศนศิลป์ที่สวยงามนะครับถ้านะ โรงเรียนเราได้เปิดให้เรียนตามโรงเรียนตามปกตินะครับครูอยากจะให้นักเรียนทำผลงานแบบนี้นะครับนะต่อไปนะ ผลงานนี้มีเอกลักษณ์เลยก็คือ สามารถจับต้องได้นะครับ นะ มีผลงานหนึ่งผลงานมีพื้นผิวที่หลากหลายนะครับต่อไปอันสุดท้ายนะครับคือ การจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับดุลยภาพหรือความสมดุลนั่นเองนะครับก็คือเรื่องของการจัดองค์ประกอบนะให้มีความสมดุลนะครับทำให้ภาพมีความสมบูรณ์นะก็จะมี2ลักษณะก็คือ ดุลยภาพแบบสมมาตรกับแบบอสมมาตรนักเรียนดูภาพนี้ก่อน นะภาพนี้ นะครับนักเรียนคิดว่า เป็นแบบสมมาตรหรืออสมมาตรครับ ใช่ภาพนี้คือแบบสมมาตรเพราะอะไร ฝั่ง A กับฝั่ง B เนี่ยซ้ายขวามันมีอะไรกันมีขนาดที่เท่ากันภาพก็เหมือนกัน นะครับเนี่ยทั้งหมดนะเรียกว่าการจัดนะครับ องค์ประกอบเกี่ยวกับความสมดุลแบบสมมาตรอ่ะดูอีกภาพหนึ่งอันนี้ก็คือ เรียกอะไรเป็นความสมดุลเหมือนกันแต่เป็นความสมดุลแบบอสมมาตร อสมมาตรนะครับเพราะอะไรเรามองภาพนี้แล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าสมดุลจริงแหละแต่ว่า สองฝั่งมันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับถ้าเปรียบเทียบกับภาพแรกเนี่ยสอง ฝั่งมันเหมือนกันเลยครับเหมือนเป็นเงาสะท้อนกันเลยแต่ภาพนี้ภาพข้างล่างนี้นะครับสมมาตรเหมือนกันมองแล้วไม่มีว่าภาพมันจะหนักไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับสองด้านน้ำหนักเท่ากันแต่แค่ สองฝั่งมันรูปไม่เหมือนกันนะครับเราจึงเรียกว่านะ มีความสมดุลแบบอสมมาตรนั่นเองนะครับทีนี้ เข้าสู่ภาระงานของเรา นะครับ นักเรียนเขียนอธิบายรูปแบบและแนวคิดในงานทัศนศิลป์ทั้ง3ภาพลงในสมุดเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ห้องของตนเองนะครับอ้าวดูภาพแรก นะครับภาพแรกเนี้ยนะครับคือภาพเกี่ยวกับอะไรเป็นภาพวัดนะครับนักเรียนดูว่า ไอ้ภาพเนี้ยนะครับมันอยู่ในการจัดองค์ประกอบที่เกี่ยวกับอะไร นะไอ้ทั้ง5แบบเมื่อกี้เนี่ย5แบบเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยไอ้5แบบเนี้ยนะครับภาพเมื่อกี้มันเกี่ยวกับอะไรนะ เนี่ยภาพที่1เกี่ยวกับอะไรแล้วก็มันเป็นอย่างไรนะก็อธิบายมานะครับภาพที่2อันนี้ง่ายเลยเหมือนในตัวอย่างเลยเมื่อกี้ครูอธิบายไปแล้วนะครับในหนังสือก็มีนะครับลองเปิดหนังสือดูนะเอาภาพที่3เป็นอย่างไร นะครับเวลานักเรียนทำต้องวาดรูปไหมต้องเป็นรูปแปะไหมนะครับไม่ต้องนะครับไม่ต้องวิธีการทำทำอย่างไร นะครับนักเรียนก็เขียนนะวันที่อะไรให้เรียบร้อยนะครับเขียนชื่อ เวลาทำสมมติครูยกตัวอย่างมา1ภาพ ครูยกตัวอย่างภาพนี้นะแต่จะได้ไม่ซ้ำกับของนักเรียนนะครับ สมมติอันนี้คือภาพที่1แต่เวลานักเรียนทำนักเรียนต้องทำ3ภาพใช่ไหมภาพที่1เนี่ยภาพที่1เวลาทำนักเรียนก็เขียนเลยอ้าวภาพที่1เนี่ยแล้วก็ย่อหน้ามาอ้าวนักเรียนลองช่วยครูทำนะภาพนี้ก็คือเรื่องของการใช้เส้น นะครับเห็นไหม เวลาครูอธิบายก็อธิบายไปเลยว่า ศิลปินเนี่ยได้ใช้การจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับเส้นเห็นไหมอ้าวนี่ตอบมาแล้วหนึ่งคำตอบ ใช้การจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับอะไรเส้นนะมันมี5อย่างเราเลือกมาที่มันใช่อ่ะนะที่นี่คิดว่าใช่อ้าวเนี่ย คือเกี่ยวกับเส้นนะครับคืออะไร อธิบายต่อไปไม่ใช่ตอบมาแค่นี้จบไม่ใช่ไม่ได้นะครับไม่ได้คะแนนนะ นำลักษณะจากทิวทัศน์ธรรมชาติ ก็คือการสังเกตธรรมชาติรอบตัวนั่นแหละนะครับที่มีกระแสลมแรงพัดกิ่งไม้นะแล้วก็ต้นหญ้าเนี่ยทำให้มันโอนเอ็นเอียงไปเอียงมานะครับ แล้วก็เมื่อเขาเห็นอันนั้นก็นำมาวาดภาพนะครับ ให้เห็นเป็นโครงเส้นที่ดูเรียบง่ายนะเพื่อแสดงความรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลมนะครับเนี่ยนักเรียนอธิบายไปแบบเนี้ย นะครับนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ EP ที่อะไรนะ EP ที่ 3 นะครับ ครูก็ขอจบลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ